ตื่นมาอุ้มกันแล้วปิดอีปีโอ้ใส่แพ้เพิดบ่ใส่
แต่อีอันนี้แล้วผัดบ่พาซีห้ำ
สำบายดีป้าล
เอาให้เฮาได้แม่
ุง ตีเอ้ยมานอนบ้านโมงรับบ่ลูก โอ้ยอ่ะสวัสดีป้าลุงด้วยล่ะ เออมือค่ะอุ้มน้องโอ้ยช่างเลยคุณนะตีเอ้ย
โอ้ยมันบ่หูเนาะ
อุ้มน้องก็เป็น บ่ได้ลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาเฮ็ดต้นเนาะ
โอ้ยโตอุ้มกัน จ้ำเจ็บ
ให้พ่อดีแท็กน้องดีแท็กแล้วก็เฒ่าแม่
สบายดีพี่น้องเจ็บ
ป้า
เจ็บหัวปลาเนี่ยผ้าขาวมาให้ลูกชาย
ใส่เสื้อลูกสาวส่งมาจากกรุงเทพพุ่นเด้อพี่น้องลูกหักเพิ่น
เดี๋ยวลูกสาวมาแต่กรุงเทพอันนี้สินล้านเช้า
โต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  โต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 
สินแม่นั่งบุ้ง
เฮาแต่งผ้าขาวถาเฮ็ดกินถายายมั่งเนาะสิเอาลงถวายตอนเพลพี่น้องเอ้ยส่วนต้นน่ะถวายตอนเช้าเนาะเฮาน่ะบ่ได้ลงเผาเฮือนแล้วก็เฮ็ดกินถาเฒ่าแม่
เก็บปลาขาวบ่
เอาตักใส่พระโต๊ะหั่นน่ะ
ห้ามเอาเต่าไปตักห้าม
ถวายตอนเช้าเดี๋ยวคงพอเบะมันสิไปบ่อนเลิกก็ตายพอ
พอพอ
มันบ่
พอเลิศผู้ถวายกับถาสิถวายตอนเพลก็ย้านบ่บ่ทันต้นกับพี่น้องเอ้ยก็เลยเพราะว่าพี่น้องเพิ่นเสียอยู่ทางบ้านนาคำเนาะอันยายผู้ที่เป่าโลกให้น้องแคทนั่นแหละเป่าป้างนั่นแหละ
ป้าป้า
เฮาเอิ้นป้าบ่แม่
เอากะเอื้อยย่ายรันทองเนาะ
เอื้อยยายบันทองเอื้อยเมียพ่อบ่าวโบพี่น้องเอ้ยเสียชีวิตนะผู้เป่าป้างให้น้องแคทนั่นแหละ นี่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 
โอ้ยมันติดเฮ็ด มันมุนลงมันจะลุดมือมันคืออะไร
เออคันอีแม่เนาะ หำ
มัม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 
สวัสดีปะลุง
อันนี้คือผ้าขาวของเราพี่น้อง
มัมมัมมัม
มี
อือฮึ
ผัดกะเพราหมูแล้วก็ข้าวต้มตัดเฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะพี่น้อง อันนี้ ทอดกุ้งข้าวเจ้า อันใส่ผ้าขาวก็มีมะถั่วมะแตงหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ
สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง มื้อนี้นะ ซื้อเลขเด็ด
มีเลขเด็ดอีกเลย บ่
พันเมื่อคืนเนี่ยพันเห็นคนตายพี่น้อง
อันนี้คนตายเอาเขาลงเรียบร้อย
โยกเขาโลงนะ เงินไปหาสิบพันอยู่ในพื้น
ไปหาสิพัน
ว่าจับปับอยู่แล้ว
จากใบ
สองใบเป็นแสนหนึ่ง
คนคนผู้ตายน่ะซื้อมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้หญิงเด้อ
ป้า
เออพี่น้องนั่นแหละ
เพื่อ
อันเป็นคนตายแต่บนสิโต๊ะ
เล่าห้วย ผีซอยแห้งคนเล่นลาว
ใส่ลงข้างแน่มีใบหาสิพันสองใบพี่น้องเอ้ย
เด้อผู้ไปนะ ลุงโก้พ่อโก้กับเก้า
โถน
ลุงนุกกับหนึ่ง
โถนเก้าหนึ่ง
สกอกับเก้า
ใช่
พี่บอกคนคนบอกขึ้น
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย
บ่ บ่รักบ่รักนะซื้อรักเก้า
เออเออ
แก้มาพี่สารเฮ้ย
ถ่ายถึงก่อน
เลขสามตัวนะ
ไปลงสิ
ป้าพี่น้องมีเลทเด็ดไผแปลได้ก็แปลเอาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเงินน่ะใบหาสิพันสองใบว่าซั่น แล้วก็ ถ้าเป็นเงินบาทก็หาบ่ที่ใช้เงินบาทได้เนาะพี่น้องก็ใบละร้อยนะใบห้าสิบพันน่ะใบ
เอาเลย คอยว่าสิย่อผ้านี่ได้ลงนั่น
ถูกร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ลืม
กินข้าวเฮ้ย
ไป ไปย่อผ้านะมากินเมียจะ
ว่า
บ้าว่าเขาแต่งลงวัด
ว่าสิย่อผ้าของยาคูลงผลบ่แม่น
อัดไว้มันสิอัดอยู่บ่นี่อัดมึงดูอะ
มันบ่ลมอีแม่มาอันนั้นแล้ว
มันมันบ่ล้มมานั่น
เด้เด้เฮ้ยไปเอาโต๊ะมากางไป มาพี่น้องมา
ก้อนข่าวแล้วสุดปากเรื่องเด้อแค่
เอาคุณแม่
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
กินข้าวนำกัน
อ เฮ็ดปลาทูปะจ๊ะ
แล้วใส่ถ้วยของเขามึงนะ
นี่น่ะ
โมเมนต์ตัวนี้บ่ตัวนั้นก็กิน
ใส่ถ้วยของกูด้วยสะตัวนี้
คุณนะ ตัวนั้นแล้ว
ตัวได้มันเหี่ยนะ
ตัวคุณ
กูพูดเลยบอก
มึงเอาไปตั้งไว้อยู่เตียงหัวแห
อืมกูบ่ได้เป็นคนเอาไป
โอ้ยบัดจีฮืออันนี้กูตักไม่
แม่นบ่มันคือคนทวนๆจ้ะ
แมน
ทวนเบิดเลย
เฮ้ออันนี้กูตักกูว่าสิตักมากินแล้วกูไปเอาถ้วยหน่อย
มาพี่น้องมา กินข้าวพังเสียงพินไปนำพี่น้องเอ้ยอาหารกับผัดหมูหั่นแหละ เหลือจากสายผ้าขาวนะพี่น้องเนาะแต่มีกุ้งเต้นนะโอ้ยอย่าไปอย่าไปโอ้ดอกวันชิ้น อย่าไป
บ่กินน่ะนะมือมืออื่นจะกิน
บักหลาเด้บ่อยากบ่เขาทำ บ่อยากกะหุ้งบ่
กินเฉย
มาเด้อบักกี้
กินข้าวเด้อฮะ
สบายดีจ้าท่านผู้ชมจ้า โอ้ยกูอยากถุยห้องบักแขกได้ตัวนี้
ไม่ใหญ่มันเฮ็ดผ้าขาวมาบ่
เอ้ยกูตักยังวะ กูตักให้ลอยเอามา
ป้าเฮ็ดผ้าขาวมาบ่
อืม
เขาก็เห็ดอยู่หน้าแหละ
มาปงไว้ในนี่
บักมอดเขามาเอาอีดำเมื่อแต่งผ้าขาวเพน
ยังมือเช้าเขาก็เฮ็ด
นี่มื้อเช้านะถวายแต่ต้นพี่น้องเอ้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อพันวันชิ้นมันอาจสิคิ้วก็ได้หรือว่าบ่คิ้วก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่พี่น้อง เอาอัน
เว้ยสุดเพิ่นพันว่าได้อีหยังก็มันออกเลข
แต่ไปแปลเอาเองเลยพี่น้อง
มันออกเลขลาวผมมันมามาออกเลขไทย
มันบอกเลขเล่าซ้ำตัวเพิ่นพันนะ
มันออกเลขลาวออกเลขขี้เข็บน่ะ บนบนกับขี้เข็บล่างกับขี้เข็บ โอ้บ่แม่นห้าโมงกับขี้เข็บหกโมงกับขี้เข็บ
เพราะมันมีรายละเอียดเนาะ
ผักแหน่เด้อพี่น้องมัน
เลขเบียด
เอ้าว่ะ บ่บ่เคย บ่เคยผิดหยังเลยแล้วจึงฝันเห็นเรา พอเราเสีย
เจ้าหนักลูกพ่อใช่จะต้อง
มึงถั่วลอยกูตักให้เบิ่ง
อ่า
ยายมั่งเพิ่นกินขึ้นมาตะวัดแล้วพี่น้อง
อ่า
จะกินผ้าขาวให้แม่
กินข้าวผักข่าวอันนั่งแต่
อืม
โอ้ยกินซีนสิหาคำหนึ่งปวดแขวมันเขาเป็นแขวแล้วก็นั่งสุด
คือบ่ตอนปลาคือมา
นั่งสุดโต้มืออื่นเจ้า
ปิ้งปลาซั่นพี่
โอ้ยแมวกูกินบ่อิ่มข้างไก่เพิ่นก็ยาก
อืมแข่งขาวเลย
ได้หัวปลาหัวหนึ่งเพิ่นมาให้ ไก่เพิ่นยากซะ
ใช้ตะไคร้ได้อ
เมื่ออะไร
เอาบ่กินเขา
แล้วข่อยบ่แต่งให้มันกินก่อน
สิแต่งให้มันกินก่อนก็บอก
ฉันมาเลี้ยงงัว
เราเลี้ยงงัวแม่แล้ววันนี้เนาะ
อืม ปู่เราก็มาพี่แหละ เพราะพี่น้องเขา
ผู้จ้างกับคนลายแล้ว ไปก็ตาย
ปู่เราก็มาหมองยายปอกตายพี่แหละ
ยายปอก
ห้องพี่น้องเขา
พ่อพี่น้องเขาเจ้าเนาะ
เออ
ดำอ่ะ
เจ้าในปอกเขา
บักหนึ่ง
ฮะ
ตายวันศีลเลย
มันกินเนี่ยยางมันกินลาว
นั่ง
บริซีด
อยากแห้งแต่ว่ากินเบิด กุ้งบนมิตา
เบิ่งเบิ่ง มึงเด้อสิซิม
กุ้งหน้าเขาสะอาดเนาะ
บ่ตาลายอยู่
ใช่เลย
อ๋อจะเป็นไง
เป็นดูหาบ่ไง
ดำ
แดดที่นี่ร่วมบ้าง เมื่อมาแรงมาใส่คนเนาะ
กินแม่ลอยกระถินอันนี้นะ จะได้บักแพ็กกินเบิดเลย
ไปนอกมันเด้ออ่ะ หน้าหมักบ่เป็นบ่ลูก กินข้าวเด้อบุกล้าทาง
ทางญาติห่อเขาบ่
อืม
ญาติเอาน้ำมาให้พ่อเด้อ
อืม
อันแนวกินกับเขา เอาใส่ถุงยาง
หั่นเลยได้แล้ว แหน่แล้ว
บ่แน่บ่ได้มันหันบ่ได้ มันคุ้มทั้ง
ลูกกูลูกนะ
อ่ะ
คะแนนแล้ว
มันเดียวสูงเขาจะบอก
แต่มีร้อยคียังบ่เอาเนาะ
เออ มันสิตั้งคอมันไว้อยู่
เขายำมันฮัก
น่าแล้วงามกับปู
เขายำมันฮักเขาบอกกล้าขี่ไกลหรอก
นี่
ขี่เมื่อวานนี่ครับ
อืม
ระวังอยู่ขี่เมื่อยามกุ้งพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้
อืม
นี่ ที่เมื่อแล้ว ใช่ไหม
ทำของหลินเล็กน้อย
ตั้งคอมันเนี่ยบอก
เหมือนปานว่า
อืม
เอาไปเห็นรถเด็กหน่อยโอ้ยรถเด็กหน่อยนี่ใช่เด้ ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าเขาได้ขี่เบิ่งโลดไปในเมือง
อืม บ่ทำปั้นก็ผีครับ
เอาเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะน้อยละไพ่ตัวขี่ต้นคุณน่ะตายตั้ง
น้อยน้ำหนักถึงเจ็ดสิบกิโลเนาะ
มันหับมันหับน้ำหนักมาได้เลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อ เสียงพินเสียงพินนั่นดอนนั้นบ่แม่นดอนสวรรค์นะพี่น้อง เสียงพินดอนนั้นดอนดอนมดแดง ชื่อเราน่ะ
เอีย
อยู่ทางกูต้อย
เอียคือ
ห้างมดแดงหลายหมองเราอยู่น่ะ
มันกินหลายบ่ติ
แล้วได้กินข้าวกินน้ำนะ
ลูกกูเอียคือ
กินยังเหม็นข้าวมันฉันได้กิน
คือเอียเอาอยู่
กินแต่นม
เอียนม
นี่อร่อย
งัดข้อมันไว้นี่นี่สิเบิดขึ้นไปยัง
ให้เจ๊ดำกินข้าวน้ำครับ
แทนโลด
ข้าวไม่ให้พาขาวมาเพล
เอาอย่างบ่
เอิ้นน้ำสิ
เอาอย่างบ่พัด
เมื่อแล้ว เออ เอาหมอไม่ละ
เขาให้เอาหมอหมูเขาไปเอาหมอเขา
แม่มันกินลายมันก็มาหาแม่ เอาครับขอ มันกินข้าวเหนียว กินกับแกง
พอคนนี้จะหายมันถูก เคย นี่ งัดข้อมันลงไว้นี่
ไปเมื่อเลี้ยงงัว
นี่
ไว้บ่ เจ้าเลย
ห่อนเนี่ย
ดำดำ
กินของห่อนไม่เอาเหือแตก เซเบิ้ง
มือป้าก็ขาดแน่ ได้อันโลช่อใส่ตีร้อยอันฟ้าอันเปล่าตัวน่ะ
ไว้ไว้
เอ๊ะเฮ้ยน้ำลายนะ
ตักน้ำนะบวก
เยี่ยวเฮ้ย เยี่ยวเฮ้ย
อ้า
ลูกอีนี่มีแต่เลี้ยวเหล่าเด้อมึงจะได้ลูกข้อบีเออ เออ ข้อละซ้อได้สู้อันนี้ค่ะข้อละซ้อได้นี่
อ้าว
ข้อละซ้อได้นี่
ได้เรื่องเขาอีร้อยปะ
อืม
ข้อละซ้อ
ฮะ
ตามน
ได้สู้
แม่บ่เฮ้ย
ข้อละซ้อได้นี่
ตามนขลุดมัน รถจักรอะไรก็
อีโน่
อืม แล้วเขาบอกแม่นจะดีนะ เขาโม่
โอ้ยบักแวบักเน่าอันนี้ กุ้งดีดแจ่วสิปู
ไอ้คุณยังมาน้อยมันมา
เฮ้อ เฮ้อ
บักเทิกกูได้ค่ะ ว่าบักเทิกไงแค่สิบ่ได้เงินซื้อให้บ่
แตวแตวนอนลง นอนลงนอนลง
ขี่แล้วขี่แล้วอยากขี่ขี่ไปแล้ว
โอ้โห โหบ้า
มึงเด้อไปออกทางโค้งรถเขาเหยียบพ่อตายเด้อ
บ่เห็นบ่ได้ยินเสียงหรอก
แกกับบ่มีจ้ะ
โอ้ยบัดมึงสีแล้วมึงก็มึงก็เปิดตัวเลี้ยวนะให้คนตื่น
เนี่ยรถเนี่ยยังมีแก่คือ
ก็เปิดตัวเลี้ยว
มีมันตาย
ตายแล้วก็เขาก็รอดเอา
อืม
อืมเห็นมั้ย มันอยากอย่างมัน
ไอ้บทกินแม่เขาอีลอยน่ะ
ถามมาเบิ่งทำไมบ้าง
เขาบ่วงเดียวก็กินบ่เบิด
สิบสาม
ลาเลยเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าท่านผู้ชมจ้าสบายดี